สวัสดีค่ะพี่ศิรัตน์นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะวันนี้นะจะพาไปเที่ยววัดไทยนะ วัดศรีนครินทรวรารามนะเพื่อนๆนะ ก็เป็นวัดหลวงเนาะเป็นวัดหลวงไทยที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะตั้งอยู่ที่เมืองนะคะ อาเรานะอาเรานะ ก็ห่างจากเ, เมืองที่พี่ศิรัตน์อยู่เนาะประมาณครึ่งชั่วโมง นะฮะ ห่างจาก เบิร์น นะครึ่งชั่วโมง เป็น วัดหลวงที่ สวยงามนะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะเป็นศูนย์รวมเนาะ เป็นศูนย์รวมใจนะคะของคนไทยที่อยู่ ในต่างแดนเนาะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆก็ เก็บภาพบรรยาเก็บภาพบรรยากาศนะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็สวยงามนะคะวัดนี้เนาะ ก็จะค่อนข้างเงียบนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีสถานการณ์โควิดเนาะ ก็ วัดก็ ปิดปรับปรุงเนาะไม่ใช่ปิดนะคะเพื่อนๆก็คือว่ากำลังปรับปรุงเนาะกำลังปรับปรุง เพราะว่า ก็คือ ผู้คนก็จะไม่ได้ค่อยเดินทางมาที่วัดสักเท่าไหร่นะยกเว้นแต่ เขาจะจัดงาน นะในช่วงเทศกาลอะไรประมาณนี้นะคะก็คือว่าจะเปิดให้เข้าก็ต้องมี เขาเรียกอะไรนะคะ บัตรในการฉีดวัคซีนวัคซีนนะก็มีการ ตรวจเนาะ ตรวจเข้มงวดนิดนึงนะคะ เพื่อ ความปลอดภัยเนาะของ ท่าน เจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์นะที่ท่าน อยู่ใน วัด เนาะ ก็สวยงามนะเพื่อนๆเนาะพี่ศรีรัตน์ก็มาเที่ยวนะเพื่อนๆเนาะคุณลุงก็ พามาทัวร์นะเพื่อนๆวันนี้ นะคะ ก็มาชมพี่ศรีรัตน์ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะวัดไทย ที่นี่นะคะก็สวยงามเป็นบรรยากาศแท้ๆเลยนะคะเหมือนกับ บรรยากาศวัด ในเมืองไทยเนาะเพื่อนๆสำหรับที่นี่นะคะเพื่อนๆพระพุทธรูปเนาะสำหรับคนที่มาอยู่ในต่างแดนนะคะแล้วก็อยากได้ พระพุทธรูปนะไป สักการะบูชาเนาะที่บ้านนะคะก็สามารถมา เช่าได้นะคะท่านก็เปิดให้เช่านะเพื่อนๆนะ เช่า พระประจำวันเกิดนะพระพุทธรูปก็สวยงามนะเป็นทรง พระพุทธรูปทรง พระพุทธชินราชนะเพื่อนๆพี่ศิรัตน์ก็พูดภาษาทางธรรมไม่ค่อยเก่งนะเพื่อนๆก็พูดไป ตามธรรมชาติของพี่นะนะเพื่อนๆนะ <laughs> ก็มี เหรียญ เป็นพระไว้ ห้อยสวยงามนะคะเป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยก็มีนะ เอา มาเช่าบูชาได้นะคะเพื่อนๆนะ มาบูชาเนาะเขาเรียกมาบูชาโอ้พี่เสียก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีพระพุทธรูปเนาะที่บ้านนะมาอยู่ต่างแดนนะคะก็อยากจะได้ ไปไว้บูชาก็มาบูชาที่นี่ไป ไว้สำหรับกราบไหว้บูชาที่บ้านก็ได้ นะคะ ที่นี่ก็คนไทยนะคะสามารถจะมา ถวายสังฆทานสังฆทานนะเพื่อนได้หมดเนาะที่นี่ นะ สวยงามนะคะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะคะที่เป็นวัดใหญ่เนาะ วัดใหญ่ นะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะเพื่อนๆเนาะสวยงามมากเลยนะเพื่อนๆคือมาวัดนี้ก็เหมือนกับ ได้บรรยากาศวัด ในเมืองไทยจริงๆนะเหมือนเราอยู่เมืองไทยเลยนะคะเพื่อนๆนะสำหรับคนที่ คิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็ มาวัดนะมาทำบุญก็จะช่วยให้ คลายนะคะความ คิดถึงเนาะเมืองไทยนะคะเพื่อน มากราบไหว้บูชาได้นะเพื่อนๆนะ มันก็ตกแต่ง เหมือนบรรยากาศ วัด ที่เมืองไทยบ้านเราจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นตู้หนังสือเนาะ ตู้หนังสือสวดมนต์เนาะของ พระภิกษุสงฆ์เนาะ นะ สวยงามนะเพื่อนๆสวยงาม เดี๋ยวเราชมบรรยากาศด้านบนเนาะอันนี้เป็น ด้านบนของ อาคาร วัดนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนเนาะ สวยงามมากนะเพื่อนๆสวยงามจริงๆนะคะ เหมือน เราไปวัด ในเมืองไทยจริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็มีรูป ปั้นรูปเหมือนเนาะของสมเด็จย่านะคะเพื่อนๆ มากราบไหว้กันนะคะเพื่อนๆนะ ที่นี่ก็จะจัดงานทุกเทศกาลนะคะที่เป็นเทศกาลของ อ ของคนไทยเราอะนะคะเพื่อนๆเนาะ นะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะเพื่อนๆสวยงามมากนะเหมือนเลยไหมเหมือนเราอยู่เมืองไทยเลยนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ เจ้าเจ้าอาวาสนะท่านก็กำลังซ่อมแซมนะคะวัดวัดอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ นะ เพราะว่า ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะก็ได้โอกาส ปรับปรุงเนาะ วัดวาอารามนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่า นะคะ ช่วงปีใหม่เนาะช่วงปีใหม่ อ่าก็จะ จัดงานนะวันที่สองนะจะมีงาน ตักบาตรนะ ทำบุญนะคะก็ คนไทยเนาะก็จะมา ทำบุญ นะ นะฮะ อ่าพอดี คนที่เขาอยู่ที่วัดเนี่ยนะคนไทยเนาะที่อยู่ที่วัดก็บอกว่าก็ได้บอกบุญมาเนาะก็คือว่าวันที่สองเนี่ยเขาจะมีงานนะคะมีงาน เทศกาลเนาะตักบาตรทำบุญปีใหม่แหละนะคะเพื่อนๆเนาะคนที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมา ทำบุญใส่บาตรได้นะคะวันที่สองเนาะพี่เสียก็บอกบุญไปเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่อยู่ Switzerland นะคะก็
Ja.
มา ทำบุญเนาะใส่บาตรได้นะวันที่สอง อ่ะไปค่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศ กับ คุณลุงของเรานะคะเก็บภาพมุมสูงมาให้ดูนะเพื่อนๆเนาะ จะได้เห็นกัน บรรยากาศ นะ ของวัด วัดไทยนะคะ สำหรับที่นี่นะคะก็จะมีการสอนภาษาด้วยนะเพื่อนๆนะสอนภาษาไทยภาษาเยอรมัน นะสอนในเรื่องของการ ทำอาหารอะไรประมาณนี้ก็มีนะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านข้างนะเพื่อนๆใครที่มาเที่ยวก็ แวะซื้อนะแวะซื้อ ช้อปปิ้งกันนะเพื่อนๆ <laughs> หลากหลายแล้วก็มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะเพื่อนๆนะ นะก็นั่นแหละ เป็นธรรมดาของคนไทยเนาะทำบุญเสร็จแล้วก็เดินเที่ยวเนาะ จับจ่ายซื้อของกลับบ้านนะคะซึ่งก็มีอาหารไทยอาหารเอเชียนะให้เราได้จับจ่าย นะ อ่าไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อน บ๊ายบายค่ะ